สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดียามแลงนะคะ สบายดีก้องในลูกหล่าคำแพง สวัสดีป้าลุงค่ะ อันนี้ก็คือน้องแนนนะคะพี่น้อง มึงเป็นหยังก็เดี๋ยวนี้ฮะ โอ๊ย โอ๊ย มันข้ามตาอยู่แจแล้วมึงน่ะ วันนี้นะคะ เราก็ถอนหญ้ายามแลงเนาะ กับสองคู่ ไม่ใช่สองคู่สิ คู่หนึ่งกับอีกสองตัวนะคะ ใช่แล้วถูกแล้วค่ะ นั่นแหละ กับคนนี้กับน้องของน้องคุณนะคะ น้องดอกคุณ ส่วนคนนั้นก็น้องของน้องมอสนั่นเองค่ะ บ่าวดีแท็กนั่นเองนะคะ จอมกวนอยู่นี่เลยค่ะ กูว่ามึงใส่นี่อันสั้นอย่างเงี้ยก่อ เขาเอิ้นหยังวะ ฉายาตัวนี้เหมาะและแท็กเว้ย จอมกวนนี่กูว่าเหมาะ อันแม่นบ่เนาะ จอมกวนกับมาดกวน อ่ะ ตัวใดดีวะ
มาดกวน
<laughs> โอ้ ยับเข้าใกล้ในลูกหล่า ยับไปใกล้ผู้บ่าวแน่
ว่าไง คนมาดนะนะ
ค่ะ เข้าไปใกล้ๆ พี่น้องเอ๋ย เห็นว่าเขาอันใกล้กันก็อย่าให้ใกล้กันตลอดหั้นนะ มึงก็ยับมาแหน่มอด มึงก็สิห่างกันหลาย โอ้ ยับมาทางนี้ ให้แต่ผู้สาวย่างเข้ามึงนี่ โอ้ย มันก็เป็นมือกล้องให้น้องมอสนะคะ ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ น้องมอสว่าจับกล้องแล้วบ่ปานใดว่าซั่น บ่เก่ง
ว่าบ่ค่อยเก่ง
หือ อะไร คุณอาเรียกอะไร ฮะ คุณอาถ่ายคลิปลงมาแล้ว
แค่ไปเลี้ยงควาย
ไปเลี้ยงควายค่ะ อ้าว มาละติ ก็ว่า เออ มานอนอยู่เปเซยพุ้น ยังอีกนานค่ะ
กล้องที่สามนี่หว่า
ค่ะ เพิ่งได้ 2 นาที <laughs> ตอนนี้ก็ให้สองบ่าวสาวหรือว่าแฟนกันนั่นแหละเนาะ ก็
ผัวเมียนะ
เออ ผัวเมียกันบ่แม่แท็ก ก็ให้ผัวเมียเขาลกหญ้าใกล้กันพี่น้อง ก็ลกหญ้าก็ลกให้คุณอาวคุณอาเนาะ ก็ต่างลกต่างจ้างอะไรพี่น้องเนาะ ก็คุณอาวก็สิเอาข้าวให้ เพราะว่าข้าวก็บ่มีกินแล้ว ทางน้องมอสก็ไม่มีแล้ว ส่วนรายละเอียดนะคะ อยู่คลิปของคุณอาวนะคะ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับคู่รักคู่ใหม่ของเราด้วยนะคะ โอ้ย สู้กับบ่ตื่นตกตื่นเต้นหยังกันนะพ่อสู <laughs> ไป กูว่าผู้เดียวนี่ <laughs> มันจะเกินไปไหนฮะ โอ้ย เห็นว่าก็ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าผู้เดียวก็ปีนเป็นคนห้าว <laughs> ทำไมมาเป็นอื้อยพี่น้องเนาะก็ต้องเป็นทุกอย่างให้น้องแต่ไม่ทุกอย่างนะคะพี่น้องเอื้อยก็บ่มีคือกันเด้อค่ะ คันสิให้ซอยคันอันค่ะคันอันคอก็ ซอยได้อยู่50เนาะ50 บาทหรือ50 สตางค์ มอสเนี่ยกูซอยเท่าไรมอส <laughs> อุ้ย
อันแรกแต่เอ้ยซอย
มึงคือดีแท้บ่โห
โอ้เอ้ย ซาใจก็ยังให้ซอยละลายแน่
โอ้ยตายแล้วกูมีอยู่50 สตางค์เด้อ <laughs> จักอยู่ไส50 สตางค์กูก็ได้ กูหาเหรียญ25 สตางค์ให้ครบก่อน
อันท้าอาดามอาดามมาหาเงินเห็นแล้วว่าซั่นเอาโลดว่าซั่น
โอ้2,000 กีบนะ
เอาสมัยเก็บเด้
2,000 ขาดนะ
หาเงินเห็นแล้วว่าซั่น2,000 เลย
2,000 ตัวนั้นตั้งแต่เกี่ยวเข่าสุด
โอ้ยกูบ่อยากว่าน้ำอาดามนั่นน่ะ2,000ตัวนั้นตั้งแต่ชาติที่แล้วพู้น
โอเคอันเฮายังน้อยๆ2,000แล้วน่ะมันเหี่ย1,000 เด้
2,000 แล้ว2,000อีก นี่ไงพี่น้องกะ
1,100มันเหี่ย
โลกหญ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ กะ โลกหญ้าอัน
มื้อแรกนี่ก็มาส่งดอกลุงเอ้ย
สวยคุณอาว สิมาส่งพูนบ่ก็เดี๋ยวมานอนอยู่พี่เด้อเออเพิ่นสิมานอนอยู่พูนพี่น้องน้องมอสสิมานอนอยู่พูน
บ่อันเฮาน่ะสิมา
อ้าวสิมาหยัง
บ่อันบ่มีคนอยู่เอื้อยดอก
อ้าวกายนอนน้ำกายอยู่พี่แหละมาจังมือ
บ่แม่นดอกบ่กล้าขึ้นไปนอนอยู่พุ่น
โอ้ยมึงนี่
อายอันอายผู้เฒ่า อายผู้เฒ่าไม่เฒ่า
บ่มึงอยากมันเสียงดังบ่คือจะมาว่า
ไม่บอกไป
ฮะ เออขึ้นไปนอนจะคืนสองคืนมันก็สิเป็นหยังคนเดียวนี่ นอนน่ะตื่นมามันก็มาแต่เช้า ฮะ อะไรคะ
สบายดีป้าลุงนะลูกละสองคนผัวเมีย พร้อมกัน
โอ๊ย
สวัสดีป่าลุง
อะไรกันคะเนี่ย
เอาค่ะ
ช่องน้องมอยกับช่องคุณอาวโอ๊ย ขออนุญาตนะคะ
ไปโลกาเออไปโลกหยามงานเดี๋ยวกูถ่ายก่อนนี่
อัน อ๋อพี่น้องแล้วต่อกันด้วยค่ะ
เอา
ช่องน้องมอส <laughs> อะไรกันค่ะ
นั่นแหละจังหวะมันบ่ยาวนานแหละหวานก็จะไปหวานเกิน หวานเกินแล้วมันก็บ่ยาวนานแบบคือมึงหั่นเขามาไถนาให้แล้วเขามาให้แล้วเขาก็ไป
วาสนานุ คุณอาวาสนาหนูก็อย่างนี้แหละค่ะ
มันเป็นน้ำสันดานมึงเองหั่น
อะไรกันเนี่ย โอ้ยตายละ
โอเคพี่น้องจาก ถ้าฟังข่าวในดองผู้แหละสิให้ไปรีวิวอยู่บ่
แม่
ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อย่าหวานกันหลายลูกหลานเอ้ยเอา <laughs> อย่าเป็นคือเอื้อยเด้อลูกเอ้ย <laughs> อาลีได้หนูแต่กินน้ำหวานแววกับอาลีได้แบบพอกันกินกันพู้นแหละพอเกินกันกินพู้นแหละ
แทบสิกลืนกัน
อาลีนี่แหละ
เอาฮอด10ก็พอเด้อ
กะ
ไปลกน้ำมันแทบ
นับมือนับใหญ่เลยก็ฮู้จักแล้วบัดนี้ก็ได้เฮ้ย
แม่นบ่คะ
แม่น หนูนี่ก็บ่มีกระสร้างมัน
นั่นแต่มึงแล้ว
<laughs> ถ้ามึงจะแข็ง <laughs> บ่ เอาแต่เตี้ยนะ มันจะมาให้กูเฮ็ดหยัง บ่
เตี้ยกับของใหญ่ก็เอาโลดนะ
โอ้ย คุณอาเพียงแอวหนูนี่ว่าซั่น
เพียงแอวก็ให้มันกระโดดขึ้นใส่
กระโดดขึ้นใส่บ่
ปีนขึ้นใส่
สงสัยอยู่
เออ ยับลงแล้ว
กูยับบ่เป็นแฮกเอ้ย คันเบิ่นขึ้นบ่ได้อีหลี กูก็สิถีบออกหั้นแหละ เฮ็ดช้าเฮ็ดยากเฮ็ดช้าหลาย แม่น ไม่มีอารมณ์เด้อ สะออนคู่ใหม่เด้พี่น้องเอ้ย
สะออนยังอีกเรื่อย
นิดนึงค่ะ <laughs> โอ้ย หนูแลนี่ก็บ่ได้ คุณอาวนี่ก็ได้ โอ้ย เรื่องความแลเนี่ยอันดับหนึ่งพี่น้องเอ้ย สะอวยเนี่ย พอแหละ ผู้อื่นจะได้แนวนี่
ให้ได้แนวมึง
จักเด้
บ่มีผู้ใดได้แนวเจ้า
บ่ บ่แม่ บ่มีบ่ เออ กูก็ว่าอยู่ดีแล้วบ่มีนั่น บ่ต้องมีซะแนวแลนะ จะมาเฮ็ดหยังเด้ มันก็คือแบบอิหยังคุณ อโลไผอโลมันเนาะพี่น้องเนาะ ถอนหญ้ายามแลงพี่น้องเนาะ หกคนเจ็ดคน สิไปแล้วไปเนาะ ไฮ่หนึ่ง อะไรคะ
เห็ดไทย
โอ้ย คุณอาวก็ หนูยังไม่ได้ลงเนาะ หนูก็ลงไปนิดนึงแล้ว ทางฝ่ายน้องเจ้าบ่าวว่าแนวใดบ่ฮู้
แล้วน้องเจ้าบ่าว
นั่นไงน้องเจ้าบ่าว หนูว่าทางนี้นะน้องเจ้าสาว ทางนั้นนะน้องเจ้าบ่าวเด้ ตอนนั้นน่ะยังบ่ได้มีผู้ใดมาเสือก อิจฉาเขาบ่
มันบ่มีคนเอา
กูบอกว่ามึงอย่าตามแนวกู โอ้ย
นั่นแล้วยังว่านะ
คันตามแนวดับแนวดีกูก็บ่ว่าดอก อันเนี้ยบ่เป็นตาสะแตกแต่อยากตามแท้ๆ ก็บ่มีผู้ใดเอาก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ ก็อยู่ได้ด้วยลมหายใจตัวเองอยู่นะ ก็ขอบคุณคุณอาวคุณอานั่นแหละที่เลี้ยงหนู <laughs> เป็นอะไรเมื่อยบ่ลูกหล่าหึ
นางดอกคูณบ่
แม่น ถามดอกคูณนั่นแหละ เหนื่อยไหมคะหนู นี่แหละค่ะก็ต้องสู้ต้องเฮ็ดต้องทนคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้หนูเอ้ย
แปลว่าผู้อื่นลกน่ะบ่เมื่อยซะเนาะทำผู้เดียวน่ะ บ่ได้
กูฮักก็ได้น้องสะใภ้มึงก็ได้อย่าพาสอดกูหลาย โอ้ย
เออแม่นบ่คะ
แม่นก็เฮ้อให้กูเฮ้อแน่ มึงน่ะจะไปอีกแต่นั่นได้กระชากหัวมึง นะพี่น้อง <laughs> มาหยอกกันนะพี่น้องเอ้ย
ลงไป พูน
คุณนาวยังโอ๊ย โอ๊ยตายแล้วให้หนูลงเลยใช่ไหม <laughs> โอ๊ย เจ็บมากเลยนะคะ เจ็บจริงๆค่ะ ฮอนมันก็มาแย่ในเนี่ยบ่ตอแหลแบบกูเนี่ย <laughs> บ่ฮะ มันก็บ่อยากได้นะบ่ตอแหลแบบกูเนี่ยฮะ ไม่มีใครได้แนวเลยเหรอ พี่น้องเอ้ยคนเฮามันก็มีหลายอันนิสัยเนาะ โดยเฉพาะนี่แหละหนูนี่แหละค่ะผู้หนึ่งที่จริงหนูก็บ่ได้เป็นแบบนี้ดอกหนูก็แบบ ตัวจริงหนูก็แบบเงียบๆค่ะพี่น้องเอ้ยคันมีหมู่มีคู่จั่งสิมีอารมณ์แบบนี้มา นานๆดอกจึงได้มีแบบนี้
พี่น้องมันไปใส่เบิดหึ สองคนน่ะ อยู่กรุงเทพผู้บ่ดอกคูณ ผู้กกน่ะผู้หญิงหรือผู้ชาย เอื้อยบ่ อืม
ยิงชายิงชายิง
อันตัวเจ้าเห็นบุญน้องเกียนได้ไงผู้อายอายอายเท่า
อันน่ะบ่อ้ายนะ
เออคนละ
แต่ละแต่ว่าแต่แล้วแต่อีก <laughs> คนดูแล คนเอา อันหน้าเวที
ตัวเพราะว่าอันไปห้องน้ำ
กูให้เขาพากูไปห้องน้ำ
ดูภาพไปห้องน้ำดิ
ญาติผีกูเลยเขาพาไปอันน่ะบ่อ้ายนะ
เสื้อเสื้อ
<laughs> แต่แล้วแต่อีกโอ้กูไปเด้อ โลกมันกลมเกินไป บอสูมันคือกลมทะลุแต่มามอด
จะเอาเรื่องเดียวกันดิ
มากูก็สิเอาอ้ายมันแหละถ้ามันเอากูเอา
อีเอ้ย อืม มีเอื้อยแล้วก็มีอ้าย
จังซ่านบออุ้ยตายแล้ว มามอด อุ้ย เควตัวบ่ถึกเด้
บักมอสน่ะต้องเอิ้นมึงป้า
ตกลงนี่ อันหนูเป็นป้าทั้งสองทางเด้อคุณอา โอ้ย หนูเป็นป้าทั้งสองทางเด้อค่ะ
สันดานมึงเอ๋ย
เอา <laughs> อะไรกันคะ ทำไมโลกมันกลมแบบนี้คะเนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่าพอหนูหัวม่วนเนาะ ก็สิขอลงหลกหญ้าซะก่อนพี่น้อง กันเยก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับคู่รักคู่ใหม่ด้วยนะคะ น้องมอสกับน้องดอกคูณนะคะ ฝากเป็นกำลังใจต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สิขอจบไปก่อนเนาะ สบายดีพี่น้องสุขุมสุขคนค่ะ
กลมไหม
<laughs> กลมมากเลยค่ะ โอ้ย